คุณเยี่ยวครับ คุณเยี่ยวครับ ออเดอร์ได้แล้วครับ คุณเยี่ยวครับ
Miss เหยา拿铁咖啡ลาเต้ค่ะ谢谢
เชี่ยเหยา
谢谢谢谢อเมริกาโน่สองแก้วเรียบร้อยค่ะ
ครับพี่
อันนี้เร็วหน่อยนะพี่ลูกค้าคนนี้รอนานแล้ว
ได้พี่ได้ได้ได้ คุณเสี่ยวต้งกีครับ คุณเสี่ยวต้งกีต้อง
โอ้ย เสี่ยวถงจี黑咖啡对不起对不起
ตุ๋ยกูสิ
对不起
ตุ๋ยกูสิ
อันนี้
พี่
มอคค่าสามแก้ว อันนี้ไวนิดนึงเพราะว่าลูกค้ารอนาน
ได้พี่ได้พี่ได้พี่
เอามาเดี๋ยวช่วยปิด
ได้ ครับพี่ได้
เรียกลูกค้าเลยเรียกลูกค้าเลย
คุณหวังพี่ชอ
เร็ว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 
คุณหวังปี้เจ้าครับ คุณหวังปี้เจ้าออเดอร์ได้แล้วครับ
หวัง 啤酒三个摩卡咖啡谢谢谢谢你
เขาไม่ใช่หนี่เหรอเขาติดอะไร อู้
พี่เป็นอะไรเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลยกับภาษาจีนพูดผิดแล้วพูดผิดไปไกล